สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับผม สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมมื้อนี้มีอย่างมานำเสนอนะครับผม
มื้อนี้มีแม่สาวน้อยฟันน้ำนมจ้านั่น
แม่สาวน้อยฟันน้ำนมนะครับ
แม่น
มีสองสามตัวเนาะครับมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
ครับโอ้ตัวนี้คืองามแท้ครับนี่
ตัวนี้อันเพิ่นมาเป็นสายเพชรอุดรแม่จ้าตัวนี้
ตัวนี้สายเพชรอุดรนะครับผม
แม่นจ้า
ไอ้ฟันน้ำนมอยู่บ่ครับตัวนี้
แม่นจ้ายังฟันน้ำนมอยู่จ้า
โอ้ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับควายน่าจะปีกว่าเนาะ
แม่นจ้า
เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อนครับพี่น้อง
จ้ามื้อนี้หน้าตาเพิ่นจ้า
โอ้หน้าตาดีครับ หน้าตาดี
ตาแต้มอยู่จ้า
ตากระแต้มอยู่เนาะ
จ้า
แก้มกระจำอยู่
จ้า
ครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ้งหน้าตาครับเบิ้งอ่องคอเพิ่นเนี่ยไหลลงมาครับเอิงมะพร้าวคอแข้ง
ชัดขนาดจ้ะ
คอแข้งคอขาดีเนาะ
แม่นจ้า
ครับโอ้เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวเพิ่นนะครับบัดนี้
มาเร็ว
เดี๋ยวพี่ลาเบิ้งรอบๆตัวหน่อยเด้อเออนะครับโอ้เนื้อตัวดีนะครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
เพิ่นสูง133บวกลบจ้ะตัวนี้
สูง133บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจับทั้งนี้นะครับจับทั้งนี้แน่น้องบีมครับสูง133บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
หางสวยครับ หางสวย
หางสวยบ่มีตำหนิจ้ะตัวนี้
ไม่มีตำหนินะครับ
แข้งขาเพิ่นจะใหญ่จ้ะ
แข้งขาใหญ่ครับไม่มีตำหนินะครับ โอ้สวยครับพี่น้องครับเป็นตะเลียงนะครับไว้อนาคตนะครับตัวนี้ตะเลียงครับวันนี้ราคาดีครับวันนี้
เปิดไว้85คะแนนต่อรองได้จ้ะ
โอ้ราคา85คะแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ สูง
33บวกลบ
133บวกลบนะครับ สายเพชรอุดร
แม่นจ้ะ
ไอพ่อเพื่อนเป็นไอลูกของเพชรอุดร
แม่นจ้ะ
นะครับโอ้พ่อเพื่อนเป็นลูกของเพชรอุดรนะครับไว้ทั้งบ้านนะครับไว้ทางอันซื้อเพิ่นมานะครับ ตัวนี้ครับงามเพื่อครับพี่น้องครับไว้สาวยังฟันน้ำนมอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ยังฟันน้ำนมอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวหนาดีครับ ผมเบิ้งครับ
ขาเพิ่นจะใหญ่จ้ะ
งามงามงามครับตัวนี้ครับ เปิดไว้เท่าใดก็ครับนี่
เปิดไว้85,000จ้ะต่อรองได้จ้ะ
85,000ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกับอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เลี้ยงอุ้ยห้วยดีจ้ะตัวนี้
เลี้ยงดีครับตัวนี้ โอ้งามอยู่ครับตัวนี้ ตัวนี้สาวหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะตัวนี้สาวหน่อย
ท่านน่ะพอปีแล้วครับกล้วยตัวนี้ครับ
บ่จ้ะ
ท่านน่ะพอปีครับ เดี๋ยวเบิ้งนะโอ้เบิ้งหน้าตามันก่อนครับ
หน้าตาเพิ่นแล้วจ้ะตาแต้มบักหลายเลยจ้ะตัวนี้
ตาแต้มขวัญดีครับ
แก้มจำอยู่จ้ะ
ขวัญดีตากระแต้มแก้มกระจำอยู่นะครับ
จ้ะ
เบิ้งครับ เบิ้งโตเพิ่นครับลำคิงลำโตดีครับ ผม เพิ่นสูงเท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นสูง122บวกลบจ้ะตัวนี้
สูง122บวกลบนะครับ
จ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นแม่เผือกจ้ะ
แม่เผือกครับตัวนี้
แม่นหางเลยอันมันสิดอกเลยจ้ะหางดอก
โอ้ นี่ปลายหางดอกเล็กน้อยครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นี่ปลายหางดอกเล็กน้อยครับ แต่ว่าลำตัวลำคิงดีครับ
จ้ะตัวนี้
ตัวดีครับผมตัวนี้ครับ
จ้ะ
อันราคาเปิดไว้หลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้45,000ต่อรองได้จ้ะ
45,000ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้สูง122บวกลบนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยตัวลำคิงดีนะครับ ตัวนี้ครับหูครับ กินยาก็ดีเนาะครับ
หูขนาดจ้ะตัวนี้
ตำหนิอย่างอื่นบ่มีนะครับ ตัวนี้
บ่มีจ้ะมีแต่หางดอกอย่างเดียวนะจ้ะตัวนี้
ครับ ย้อนว่าแม่เพิ่นเป็นควายเผือกนะครับ ลูกผสม <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ้งอีก เพิ่นว่าเพิ่นมีควายงามอีกสองตัวนะครับเราไปเบิ้งอีกครับพี่น้องเบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับควายงามครับ
เป็นแม่บอกจ้ะตัวนี้
โอ้แม่บอกเบิ้งแม่บอกเพิ่นครับพี่น้องเดี๋ยวจับพี่น้องเบิ้งนะครับ แม่บอกเพิ่นนะครับ ตัวนี้ จับเหยียดให้พี่น้องเบิ้งเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่แท้ว่าตัวนี้ไหม
ตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะตัวนี้
ดึงไปนะครับ โอ้เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
เพิ่นสูง137บวกลบจ้ะตัวนี้
สูง137บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้พ่อเป็นตัวใดครับตัวนี้
พ่อเพิ่นเป็นเก้าเจริญจ้ะตัวนี้
ลูกเก้านะครับ ลูกเก้าโอ้ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าจ้ะ แม่นจ้ะ
ลูกเก้าเจริญครับ
บ่มีตำหนิจ้ะตัวนี้
บ่มีตำหนิครับ ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับตัวนี้
แม่นจ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะตัวนี้
โอ้ซ้ำฟันน้ำนมครับ
จ้ะ
อายุก็สิปีกว่าแน่นี่แหละครับ
แม่นจ้ะ
อายุกับปีกว่าแน่นี่แหละครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
หน้าตาเพิ่นงามขนาดจ้ะตัวนี้
ครับผมโอ้เขาเปิดกว้างครับกระบาลใหญ่
จ้ะ
หน้าตาดีครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่นะครับโอ้ขาใหญ่ครับควายตัวนี้
ขาใหญ่แข้งขาดีจ้ะตัวนี้
ขาใหญ่ครับขอขาขอเล็บดีครับ จูงให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ไปเด้อ
ยัง
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ยังสิสูงได้อีกหลายครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าแขวว่าท่านได้อยู่ยังเป็นแขวน้ำนมอยู่นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวหนาดีครับตัวนี้ควายหน่อยแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ อีกบ่โดนครับ140บวกเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็137แล้วจ้ะ
ครับตัวนี้เปิดด้วยไลฟ์ไปได้แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้120,000จ้ะ
เปิดด้วย120,000ครับพี่น้องโอ้ควายอนาคตครับตัวนี้ควายฟันน้ำนมด้วยว่าตัวใหญ่นะครับฟันน้ำนมอยู่ครับสูง100ฮอด37บวกลบนะครับ
แม่นจ้ะก็ต่อรองกันได้จ้ะราคา
ต่อรองได้เด้อพี่น้องบ่นำใจกับมาเบิ่งเอาครับอยู่อำเภอซำสูงขอนแก่นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครูเพิ่นนะครับบัดนี้เบิ่งครูเพิ่นนะครับบัดตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกหยังก็ลูกเบิ่มเนาะครับ
จ้ะเป็นควายเถิกเป็นพ่อพันธุ์จ้ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจับเบิ้งนะครับ ตัวนี้ครับจับเบิ้งนะครับ ผมลูกเบิ่มนะครับ ตัวนี้โอ้หูหูครับควายยินหูจับได้บายได้สุดโตครับนี่ครับ ผม ลูกเบิ่มเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะลูกเบิ่มจ้ะ
อายุสีหน่อยก็ตัวนั้นอยู่ครับ ผม
แม่นจ้ะ
เขียวน้ำนมคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้สูงอยู่ครับตัวนี้ น่าจะซ้ำๆกันเนาะกับตัวนั้นเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ความสูงนะซ้ำๆกันครับตัวนั้นครับ ลูกเบิ่มครับตัวนี้ เป็นตัวผู้นะครับ
ตัวผู้พ่อพันธุ์จ้ะตัวนี้
โอ้เบิ้งกระบาลเขาครับเบิ้ง กระบาลหน้าตาครับตาแต้มแก้มจำ
จ้ะ
โอ้เออมะพร้าว สันประคอคอประเค็งพี่น้องเบิ้งนะครับ
มาเพิ่นเบิ่ง มาเบิ่งแข้งขาเพิ่นโลดจ้ะตัวนี้
โอ้งามงามงาม งามงามครับตัวนี้ครับอุ้ยเบิ้งลายนี้นะคือตัวใหญ่ครับพี่น้อง เบิ้งครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ควายน้อยอยู่นะครับผม
แม่นจ้ะเป็นควายน้อยอยู่จ้ะตัวนี้
ควายน้อยครับ เป็นคู่กันกับตัวนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
มาทางเดียวกันครับควายมาคอกเดียวกัน โอ้เป็นเลี้ยงได้ควายงามครับ ครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้120,000คือกันจ้ะกะต่อรองกันได้จ้ะราคา
เปิดไว้12คือกันนะครับ
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้คือเก่าครับ
จ้ะ
ตัวนี้ครับพี่น้องผู้ใดมัก ผู้ใดชื่นชอบก็มาเบิ่งเอาครับเพิ่นมานำใจครับมาเบิ่งเอาอยู่อำเภอซำสูงขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับติดตามคลิปต่อไปของทางช่องนะครับผม ขอบคุณพี่น้องFC ทางไหนก็ทางเมื่อวานนี่
ทางอุดรจ้ะเมื่อวานนี่
โอ้ทางอุดรเนาะครับ
เมื่อวานอุดรก็ปิดไปสองแม่นั่นจ้ะข้างห้ลัง
โอ พี่ซ้ายกับพี่สาวเนาะครับทางอุดรเมื่อวานปิดไป2แม่สาวน้อยเกือกตม
แม่นจ้ะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ